ตังจากพี่บินนะครับหน้ากากจากมูลนิธิร่วมกตัญญูครับ
หนึ่งครอบครัวครับ
ตังจากพี่บินนะหน้ากากจากมูลนิธิร่วมกตัญญูครับตังจากพี่บินนะครับ
หนึ่งครอบครัวครับ
คุณยายรับเงินจากคุณบินนะ แล้วก็แมสจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับคุณยายจ๋าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่หนึ่งครอบครัวครับ
นี่บ้านเช่าสองครอบครัวครับ
สองครอบครัวใช่ไหมครับ
แมสครับคุณยายครับ เฮ้ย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  มันต้องอย่างนี้คอมมานโด คอมมานโด เริ่มต้นที่ทำ
ขอบคุณนะครับคุณบินที่อุตส่าห์เงินมาให้
ขอบคุณนะคะ
นะคะ
ขอบคุณลุงครับลุงไทยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ดังๆสิลูกขอบคุณครับ
ขอขอบคุณที่มาให้ ความสุขกับ คนในชุมชนนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับมันหนักกว่าโควิด ครั้งแรกที่ที่เกิดขึ้นมานะครับ อย่างอย่างคนที่ก็มีอาชีพอย่างเช่นเนี่ยพี่วินมอเตอร์ไซค์ ขับแท็กซี่หรือมีอาชีพในการที่หาเช้ากินข้ามจะขายนู่นขายนี่เขาก็ยังพอมีรายได้บ้างนิดหน่อยแต่คนที่แบบ รายวันอย่างเงี้ย ทุกอย่างหยุดหมดไม่มีการจ้างไม่มีอะไรเนี่ย เมื่อวันนี้เขาไม่ได้ทำงานเขาก็มีตังค์ เพราะมีตังค์ทบกันไปทบไปทบกันไปทบกันไปทบกันไป ห้าวันสิบวัน มันก็เป็นหนี้มีสิน ไอเราเนี่ยเข้าไปไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกมันก็คือเหมือนกับกำลังใจห้าร้อยบาทนี่ก็อาจจะอยู่ได้ประมาณสัก สองสามวันนะครับคืออยากให้ ทางอำเภอหรือเขตเนี่ย ตั้งเขาเรียกว่าตั้งโรงทานทำเลยตั้งแต่เช้าถึงเย็น ใครไม่มีสตังค์ไม่เดินเข้ามาทาน มีน้ำบริการเขาไม่ต้องไปเสียตังค์ไม่ต้องอะไรเขาก็อยู่บ้านได้ ของเราทำมูลที่ร่วมกตัญญูทำมาเราก็ทำส่งเฉพาะผู้ป่วย โควิด กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เราจะรู้เลยชาวบ้านไหนที่ที่ก็พอมีฐานะ
ที่เมื่อวานที่เราให้พี่ดื้อครับว่าเราทำแบบไหนกันครับ ทั้งหมดโดยรวม
พี่บอกกับพี่ตรงไปตรงมา เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะหยุดร้อง น้ำดื่มคุณภาพ
เอฟ ซี ครับผม
นี่มาดู อ้าวนี่
ยังไม่ได้
สเปอร์
ของคนเลยพี่
นะ
ยังไม่ได้ครับผม เอฟ ซี ครับผม
ครับผม
โซนหน้าศาลนะครับ ส่วนโซนตรงนี้ คือโซน ชาวบ้านทั้งหมด
นี่ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไร
เดี๋ยวบัตรนี้
ปลากายกายเป็นไรไม่รู้
เดี๋ยวบัตรนี้ไปรับ
แต่อร่อยนะ
ข้าวสารอาหารแห้ง
ลูกชิ้นปลานะครับแต่เป็นปลาอะไรไม่รู้นะครับผม
ของคุณแพรวนะฮะที่มาแจก
สงสัยเป็นปลาวาฬ
ห่างกันนะเว้นระยะเว้นระยะห่างไว้นะครับ
ยอดเลยครับ หนึ่งครับ สุดยอดเลยครับ